สำหรับคลิปนี้เนี่ยหา Sample size ได้ทั้งของ RCT cohort study แล้วก็ cross sectional study โดยที่ primary outcome ของคุณนั้นเป็นการเปรียบเทียบ proportion เนาะขอเรียกรวมๆว่า proportion ทั้ง prevalence แล้วก็ risk เนาะ อ่ะตัวอย่างนะ คืออ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูโปรแกรมก่อนแล้วกันอ่ะเข้าไปหน้าแรกก่อน หน้าแรกก็คืออันนี้เนาะ เราจะคำนวณ proportion เพราะฉะนั้น outcome เราอะมันคือ dichotomous outcome dichotomous แปลว่ามี 2 คือบางทีเขาก็เรียก binary outcome ก็คือหายไม่หาย ตายไม่ตาย เป็นไม่เป็น อันนี้คือเรียกว่า binary outcome หรือ dichotomous outcome ก็กดเข้าไปที่ dichotomous outcome อ่ะ เสร็จแล้วเราจะหา อันนี้มันมีแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็น format ไว้ให้อ่ะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาทำแบบที่ทำเองเลย เราหาอะไร เรา what do you want to know อ่ะ เราอยากรู้ sample size match or independent อันนี้ก็แล้วแต่ study ของเราอีกว่าเราทำแบบไหน ถ้าเป็น match หรือ pair participant เนี่ย หมายถึงว่าเป็นข้อมูลที่เราเก็บ before and after อันเนี้ยก็คือเป็น pair participant แต่ถ้าเกิดเราแยกกลุ่มเลย ก็จะเป็น independent เช่นเราทำในคนไข้กลุ่ม A กับคนไข้กลุ่ม B ให้ยาไปแตกต่างกันสิ้นเชิงวัดผลคนไข้กลุ่ม A วัดผลคนไข้กลุ่ม B อันนี้เรียกว่า independent นะก็จะยกขอจะยกตัวอย่างเป็น independent นะ แล้วก็เป็น prospective เนาะ two proportion อันนี้ในกรณีที่คุณจะเอา risk จะเอาเปอร์เซ็นต์สองอันนั้นอะมาลบกัน เราเลือกที่ two proportions แต่ถ้าเกิดคุณจะเอามาหารกันเนี่ย คุณเลือกที่ relative risk แล้วก็อันนี้เลือกเป็น chi square ทีนี้มันจะมีค่าที่ต้องเติมลงไปเนี่ยหลายตัวเนาะ อันนี้ไอตัว type 1 error เนี่ยเป็นค่าที่เขาใช้กันโดยทั่วไปแล้วกันเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย 0.05 แล้วก็ power เนี่ยอยู่ที่ 80%ก็คือ 0.8 ทีนี้ อันนี้คือเป็นค่า default ที่ทุกคนใส่ มักจะใส่เลขนี้นะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ ratio ของกลุ่ม control กลุ่ม intervention เนี่ย คุณจะใส่เท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ทำ1ต่อ1เนาะ ทีนี้สิ่งที่ต้องไปหาเนี่ย คือตัวเลข 2 ตัวนี้ probability of the outcome for a control กับกลุ่ม experimental เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวพาดูตัวอย่างว่าเราจะไปหาเลขนี้มาได้อย่างไร อ่ะ อย่างที่บอกเนาะ ค่า default type 1 error ใส่ลงไป 0.05 power 0.80 ratio เป็น 1 คุณจะเป็น 2 ก็แล้วแต่การดีไซน์ของคุณ ทีนี้สิ่งที่เราต้องไปหาเนี่ย คือ risk ของแต่ละกลุ่มใช่ไหม อันนี้จะพาดูตัวอย่าง ซึ่งไอ้ risk เนี้ย คุณต้องไปทำ literature review เอาเองนะ ว่าคุณจะไปหาตัวเลขนี้มาได้จากไหน แล้วก็เอาค่อยมาแทนค่า ทีนี้จะพาแทนค่าจากงานวิจัยนี้ ว่าเขาคิด เขาคำนวณ sample size ของเขาออกมาได้อย่างไร งานวิจัยนี้ทำอะไร การศึกษายาที่ชื่อว่า Tirofiban นะใน stroke เนาะ ไปดูว่าเขาทำยังไงนะ เขาทำเป็น RCT เนาะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาอะเปรียบเทียบอะไร ดูตรงนี้นะ ratio 1 ต่อ 1 ใช่ปะ1 ต่อ 1 เปรียบเทียบ Tirofiban กับ Aspirin นะเราจะมาหาว่า primary outcome เขาคืออะไร primary outcome เขาบอกว่า primary endpoint เนี่ยคือ an excellent outcome define กับ0 1 excellent outcome ก็คือแบบนี้หมายความว่า excellent หรือไม่ excellent ก็คือเป็น binary outcome ก็คือเหมือนหายไม่หาย ตายไม่ตาย อันเนี้ยก็คือเป็นการเปรียบเทียบ risk นะ นี่เราอยากรู้ว่าเขาคำนวณยังไงเนี่ย ให้มาดูตรงนี้ คือ statistical analysis ซูมได้ไหม Statistical analysis The sample size calculation was based on previous trials เนี่ย นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำ คือไปหางานวิจัยก่อนหน้านั้น เนี่ยเขาก็อ้างอิงมาจากงานนี้นะว่าอะไร ว่าตัวเลขที่เขากำลังจะพูดถึงเนี่ยเขาเอามาจากไหน เขาบอกว่าเขาคาดว่า 2 กลุ่มเนี้ย กลุ่ม Tirofiban กับกลุ่ม Aspirin เนี่ย จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ excellent outcome เนี่ยอยู่ที่ 8% อ่ะ เลข 8% นี้เขาเอามาจากไหน เขาเอามาจาก 38% ในกลุ่ม Tirofiban Group แล้วก็ 30% ในกลุ่ม Aspirin เขาเอามาจากไหนล่ะ เขาก็เอามาจากนี่แหละ จาก previous trials นะ แล้วเขาบอกว่าเขาคำนวณได้ 550 คนนะ โดยที่ power 80% แล้วก็ alpha level อยู่ที่ 0.05 เขาคิด drop out rate อยู่ที่ 5% นะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูกันว่าเราถ้าเกิดเราคำนวณตามเขาเนี่ย มันจะได้เลขเท่านี้หรือเปล่า อ่ะ ก็เข้าไปที่โปรแกรมที่เราเปิดไว้เมื่อสักครู่นี้นะอ่ะใส่ตัวเลขเข้าไปนะอันนี้เขาบอกว่า outcome for a control คือ aspirin ใช่ไหม 30%คือ 0.30 แล้วก็ probability เนี่ยคือจะมีค่า 0 ถึง 1 อ่ะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คุณก็หาร 100 นะ 0.38 นะ for experimental group เสร็จแล้วกด calculate อ่ะ มาแล้ว นี้จะเห็นว่าได้เท่าไหร่ 549 นะ อ่านตรงนี้ก็ได้ หรืออ่านในข้อความก็ได้ ก็คือเนี่ย 500 เราต้องการ 549 คนใน experimental subject แล้วก็ 549 คนใน control subject อ่ะทีนี้ไปดูซิว่าเลขตรงกับเขาไหม เขาบอกว่าเขาได้เท่าไหร่ อ่ะ 550 ก็จะมีการปัดเลขเล็กน้อยเนาะ 549 550 ก็มีความใกล้เคียงกันมาก ทีนี้ per group เนาะ 550 per group เลขเท่ากันเป๊ะ แล้วก็เขาบอกอีกว่าเขาคำนวณ drop out rate 5% แปลว่าเขาจะต้องenroll คนไข้มาทั้งหมดเนี่ย 1,158 คน ทีนี้ลองคำนวณ drop out rate ตามเขาว่ามันได้ 1,158 จริงไหม อ่ะ สมมุติเราเลขตามเขา 550 หายไป 5%แปลว่ายังอยู่อีก 95% ก็จะได้ 578 ตีไปเป็น 579 ต่อกลุ่ม คูณ 2 ก็ได้ 1,158 นะ ใครยังคำนวณไม่เป็นให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่สอนวิธีการเผื่อ drop out rate นะคะ ก็อันนี้คือวิธีการคำนวณ sample size ของการที่เราจะเปรียบเทียบ risk หรือเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ พูดให้เป็นภาษาคนก็คือเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็น RCT cohort หรือ cross sectional ที่มีการเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ proposal ของเราเองใน part ที่เป็น statistical analysis เราก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะว่า sample size calculation เนี่ยเราเอาตัวเลขอ้างอิงมาจากงานวิจัยไหน เราคิด difference ที่เท่าไหร่จากเท่าไหร่ และเราคำนวณได้เท่าไหร่ โดยที่ power เป็นเท่าไหร่ alpha level เป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าเราเผื่อ drop out เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายแล้วเราคำนวณเลขได้กี่คนนะนี่คือวิธีการคำนวณ sample size ไม่น่ายากเนาะสำหรับทุกคนคิดว่าจริงๆ การคำนวณเนี่ยไม่ยาก part ที่ยากที่สุดคือการไปหาไอ้ตัวเลขนี้มา อันนี้ไอ้เลขเนี่ย 38 กับ 30 เนี่ย ว่าคุณจะไปหามาได้หรือเปล่านะ